The days and the nights.
ดูข้อที่12หน้าที่87ครับนักเรียนครับนะถ้าเกิดขึ้นแบบนี้ครูบอกให้นักเรียนทำไงก่อน ทำให้อยู่ในรูปแบบอะไรก่อน
เกินส่วน
เศษส่วนเกินหรือเศษส่วน
เกิน
แท้ถูกไหม มันมีด้วยเหรอครับเศษส่วนแท้
เขาบอกเกิน
ถ้าแปลรูปมันมีเศษส่วนแท้อยู่แล้วถูกไหมแปลว่าในแถวนี้ถ้าจะแปลในการทำต้องเป็นแค่2อย่างไม่แท้ก็ เกินครับ นักเรียนดูนะ2ส่วน11ตัวแรกเปลี่ยนแปลงไหมครับเปลี่ยนไหมครับไม่เปลี่ยนตามด้วยเครื่องหมายเลยครับ นักเรียนต้องดูนะนักเรียนไล่เขียนมาเป็นสเต็ปข้ามไม่ได้หายไม่ได้ ต่อมาครับเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นเท่าไหร่ครับน้องปังปอน ปังปอนครับตัวถัดไปเปลี่ยนเป็นเกินเกินเท่าไหร่
คุณทำไมคุณเรียกไม่คุณทำไมคุณไม่เรียกให้ไปทำบนนั้นอ่ะ
เปลี่ยนให้เป็นเศษส่วนเกินครับ อะไรล่ะครับ5 5ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ คูณกับใครครับ ได้เท่าไหร่ครับ10เอา10ไปทำอะไรครับ คูณอีกเหรอครับ
ครูไม่ได้ยินอ่ะ
คูณอีกเหรอ
ครูให้ออกมาหน้าห้องได้ไหมไม่ได้ยิน
บวกอะไรครับ ได้อะไรครับ อ่านครับ
54
เศษ เศษ
โอ้ย
10 14
โอ้ยเมื่อกี้ยังบอกอยู่ 14
เราบอก 14เขียน15แล้วเลขจะถูกไหมลูก ส่วนอะไร ส่วน ไหน15ไหน15มันมีแค่5อ่านไปอย่าเปลี่ยนเลขแกสู9เป็นส่วนอะไรครับ น้องปืนเปลี่ยน9ให้เป็นรูปแบบเศษส่วนครับ
ส่วนหนึ่ง
เก่งมากครับน้องนิวถามน้องปืนได้น้องนิวนะครับ อ่ะน้องนิวตอบครับ1เศษ9ส่วน4แปลงครับแปลงแปลงแปลง
แล้ว
แปลงแปลงแปลง
14เศษหนึ่งเป็น14 14บวก9
ได้23
23
23เลยครับ
23 ส่วน 14
23 ส่วน 14ไอ้ก้ามันชื่อนิวเหรอ
ส่วน14
เออกูเชื่อดิว
อย่าเพิ่งตีกันลูกใจเย็นครับ ไม้บรรทัดอยู่บนโต๊ะเอ้ย
เอาได้เร็วอ่ะ
อ่ะนักเรียนดู นักเรียนครับ นักเรียนดูนะเครื่องหมายคูณ ถ้ามีคูณกับหารแบบนี้อย่าหาคอรนอให้ครูเด็ดขาดนะ ตัวที่จะหาคอรนอได้คือตัวที่ชิดกับเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบเท่านั้นโอเคไหมซึ่งมีใครกับใครครับ
1กับ 14
คูณ
นักเรียนต้องหาคอรนอให้ครูไหมครับ
ไม่ต้องเลยครูเรียนมันก็คูณได้14เหมือนเดิม
คอรนอของเขาคือใครเลย คอรนอคือ14นักเรียนอย่าเพิ่งแก้ไขอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ
คูณแล้ว11
อย่าเพิ่งแก้ไขใดๆทั้งสิ้นครับเพราะมันยังไม่ถึงเวลาแก้ไข9คูณเท่าไหร่
9คูณ23
ไหน23
อ้าวเหรอ
คอรนอมันคืออะไร
9 คูณ14
9คูณ14ครับส่วนอะไรครับ1 คูณ 10ถูกไหมครับลบ23ส่วน14
ส่วน 1คูณ14
ถูกไหมฮะ นักเรียนครับบรรทัดถัดมาแปลงร่างเร็ว2ส่วน11หาร
เนี่ยโอเค
14ส่วน9คูณ4ได้อะไร14คูณ9ได้อะไร
ฮะ
สมุดไปไหนวะ
ใช่14คูณ9ได้อะไร
36
ให้ได้36
ไม่
14
9ได้
126
126ครับ126ครับส่วน14ถูกไหมครับลูกลบ2 100เอ้ยลบ23ส่วน14นักเรียนครับ
ทำไมมัน
รูปแบบ นักเรียนเห็นไหมว่าถึงมันจะไม่ได้ใช้งานแต่ครูก็ยังเขียนมันลงมาเรื่อยๆถูกต้องไหมครับ ก็กลายเป็น126ทำอะไรนะครับ ลบอะไร ส่วนอะไร
ส่วน14
ขอใช้ฝั่งนี้ต่อนะครับนักเรียนครับ เขียนอะไรก่อน2ส่วนอะไร หาอะไร ข้างในลบกันได้อะไรครับ126ลบ23เหลือ120 126ลบ23เหลือ120
ฮะ
เหลือ103
เหลืออะไร
103
เหลือ 103 ตัวอะไร
กูเห็นหน้ากูอากูไว้ใจแล้วหน้าแบบ
ตัวอะไร ส่
สี่
วน14ครับ นักเรียนครับคราวนี้นักเรียนเห็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมไหมลูก เห็นวงเล็บใหญ่เหมือนเดิมไหม เห็นวงเล็บใหญ่ไหมอันนี้เขาเรียกว่าก้ามปูนะครับ นักเรียน อันนี้เขาเรียกว่าปีกกา โอเคป่ะ เพราะฉะนั้น เวลานักเรียนเรียงครับมันจะเรียงปีกกาตามก้ามปูแล้วก็ตามวงเล็บเล็กอย่างนี้ครับ โอเคไหมครับโอเคนะ นักเรียนครับใครตัดใครได้ตัดก่อนเลย
14
14ตัด
1 1
ได้1 1ถูกไหม อ่ะนักเรียนดูครับ ได้เลยเอ่ย2หารข้างบน1คูณ103ได้เลยจ๊ะ1คูณ103ได้เลยปะปอน1คูณกับจำนวนใดๆย่อมได้จำนวน
นั้น
1คูณ103ได้
103
103ครับ ตัวอะไรครับ
5
5คูณกับ1ได้
5
5ครับ เฮ้ยนักเรียนคุณลบเลขถูกจริงเปล่า9 1 9 9 2 9 3 9 4 3 6 3 6ว่า โอเค
ตื่นสิ
นักเรียนครับนักเรียนเห็นไหมครับมันจะหลุดออกมาทีละเลยถูกไหมครับนักเรียนครับอันนี้เครื่องหมายอะไรครับ
ไปหา
ตัวหน้าคงแบบเดิมถูกต้องไหมครับเปลี่ยนหารเป็น
คูณ
กับเศษเป็น
ส่วน
โอ้ยอีแมวหมี
นักเรียนเปลี่ยนเครื่องหมายคูณเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วนักเรียนต้องกลับเศษส่วนทันทีเลยนะครับอย่าคงสภาพเดิมนะลูกหลักคณิตศาสตร์มันจะเป็นอย่างนี้ นักเรียนครับ2คูณ5ได้อะไรครับปอนปอน
กูจะตอบแล้ว
ได้
ได้
อะไรเอ่ย
10
ได้10ครับแล้วข้างล่างล่ะครับได้เท่าไหร่ครับน้อง ปาล์ม11คูณ103ได้อะไรจ๊ะ
รอ1,133
1,133คำตอบสิ้นสุดแค่นี้ครับข้อนี้ตอบแบบนี้ครับ เอ๊ะครูผิดไหมเนาะครูขอเช็คก่อนนะ5 2 10บวกได้4 4 4 5เดี๋ยว
<laughs>
ถ้าครูผิดคือชิบหายครูเล่าเป็นแถวอะ
มันเป็นกลไกครูที่ครูให้เด็กว่าเข้าใจส่วนใหญ่ครูก็จะทำผิดให้แล้วให้ในลอกให้ก่อนแล้วค่อยลบทีเดียว
พูดอะไรผมไม่เข้าใจ
อ๋อนั่นเลยครับข้อนี้ลบหมดเลยครับผิดเอาไม่ใช่
เดี๋ยวกูต้องไปสโลว์คลิปที่ครูพูดว่ากูฟังว่า
slow คลิป slow คลิป อันนี้ได้อะไรครับ14บวกนี้ได้23 13โอเค9 9 4 9 4 3 6 9 1โอเคถูกถูก ถูก
นี่เป็นครูคณิตไม่พอต้องมาตรวจที่ตัวเองทำเอง
ว่าก็พยายามห้องน้ำ
ทำเองตรวจเองโอ้ทำเองตรวจเองนั่นเลงพอเลย
เฮ้
เออใช่ทำเองตรวจเองนักเลงพอลูก <laughs> ถูกถูก
อุ้ย
โอเคข้อนี้ถูกต้องเรียบร้อยครับผมรู้แล้ว อ่ะ
We will be
ฝากลาคลิปหน่อยครับนักเรียนม.6
hold you tight to me.